จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ แหล่งหินตัด หรือที่ตัดเอาหินเพื่อไปสร้างปราสาทนะครับ ก็ไม่รู้ปราสาทไหนแหละ ปราสาทของโบราณแถบนี้ นี่นี่น่าจะเป็นแหล่งวัตถุดิบทั้งนั้นเลย คือการเอาหิน หินจากที่นี่ เดี๋ยวผมจะพาชมร่องรอย การถลุง การวิธีเอาหินของคนสมัยก่อนครับ <laughs> คือว่าเพื่อนๆเนาะ <laughs> อันนี้ตามหาแหล่งหินหินตัดครับ ที่อำเภอบ้านกวาด อ่าเขาอยู่ในวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เดียวกันนะครับ ทางวัดเขาก็มีจักรยาน ให้ใช้เอา ที่จะมาระหว่างทางที่จะเดินไปนะครับ เห็นไหมครับ คุณคุณไม่เห็นนานแล้วโลโก้นี้ ทำใจ <laughs> ทำใจไม่เห็นนานแล้วครับทำใจทำใจทำใจ อ่า เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แหล่งหินตัดบ้านกวดลักษณะเป็นลานกว้างมีร่องน้ำใสไหลผ่าน กลางครอบคลุมพื้นที่กว่าสู้สามพันไร่เลยเหรอ คน นี่ครับมีร่องรอยการทำ ประเภทหินนะฮะ แหล่งตัดหินอำเภอบ้านกวดเนี่ยน่าจะเป็น ที่ตัดหินไปสร้างวัตถุโบราณด้วย วันนั้น โอ้แปดร้อยถึงพันปีมาแล้วน่าจะเกี่ยวกับการสร้าง ปราสาทขอมแถวนี้แน่ ผมจะพาเดิน ขึ้นเที่ยวนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแหล่ง แหล่งลานหินตัด หินแบบนี้แหละครับ สมัยก่อนเขาใช้อะไรตัดถามหน่อยสิ นี่ก็คือร่องรอยการตัดหินของคนสมัยก่อนนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ เนี่ย เนี่ย สมัยก่อนเขาใช้อะไรตัดครับพี่น้อง สมัยก่อนเขาใช้อะไรตัด นี่ร่องรอยตัดยังอยู่เลย โอ้โห โอ้โห นี่ครับเป็นแหล่งตัดหิน ที่นำไปสร้างปราสาทนั่นแหละครับ ครับ ที่เขาบอกว่าลานหินตัดนี่ร่องรอยพยายามที่จะตัดหิน เพื่อนำ ไปใช้หรือการเคลื่อนย้ายให้มันง่ายนะเห็นไหมครับ นี่ครับ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปีมาแล้ว งั้นแสดงว่ากลุ่มหินแถวนี้มีความเกี่ยวพัน ในการสร้างปราสาทขอมแถวนี้เกือบทั้งนั้น จะสังเกตหินก้อนใหญ่นี้ไม่มีร่องรอยของการตัดนะครับ งั้นก็แสดงว่าร่องรอย หินก้อนเล็กคือมีความพยายามจะตัดแล้วก็เคลื่อนย้ายหิน เพื่อนำไปสร้างปราสาทในแถบนี้ นี่คือต้นอะไรครับ เป็นหนาม เป็นเครือเป็นเถา ดูครับ ถ้าปักทีก็น่ากลัวมากครับ นะฮะ ก็เป็นจะเป็นเส้นทางเดิน ที่จะขึ้นสู่ เขาบอกว่าลานหินตัดนะฮะ ที่แรกผมนึกว่า ทำ เกี่ยวกับ หินอะไรธรรมดาแต่ว่ามันเกี่ยวกับหินที่สร้าง ถ้าหินก้อนใหญ่นี้ไม่มีร่องรอย ของการตัดนะครับแสดงว่า ทำหรือจะเอาไม่ได้ นะครับ แล้วผมจะให้ดูหินก้อนเล็กเล็กนะครับเนี่ยมีรอยตัดออกไปอย่างเช่นก้อนนี้ นี่รอยตัดออกไปแล้วครับ อย่างหินก้อนนี้รอยตัดออกไปแล้วครับ นี่ครับ อย่างหินก้อนนี้ก็มีร่องรอย ของการที่จะตัดนะครับ นี่ครับ จากฝีมือ มนุษย์คนรุ่นก่อนนะครับรุ่น บรรพบุรุษ ก็อยู่บนวัด ก็จะมีทางเดิน ทางดู หิน เนี่ยมีรอยตัดรอย รอยทำคือความพยายามที่จะซอยหิน ให้ออกเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยอยู่ ครับ เนี่ยเป็นร่องรอยการทำหิน ถ้าจะดูตรงนี้ เหมือน เหมือนทำขึ้นมาใหม่หรือทำไว้เก่าไม่แน่ใจนะครับดู ร่องรอยตรงนี้ ดูนะครับ นี่ นี่หิน พอก้อนย่อมเล็กลงมาหน่อยก็มีความพยายามที่จะเอา ไปให้ได้ เพื่อนำไปสร้างอย่างเช่นก้อนนั้นก็เหมือนกันครับ ก้อนนั้นก็เหมือนกัน อันนี้จะให้ดูเลยครับ ร่องรอยที่จะผ่าเอาหินไปเลยครับเนี่ย ให้ดูนะ ตรงนี้ชัดเจนมาก หินกลุ่มกลุ่มนี้ชัดเจนมากครับ คือพยายามจะมีการตัดเอาหินกลุ่มนี้ครับ นี่นะฮะ เพื่อไปสร้าง ปราสาทนั่นแหละ อ่าผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหล็กเป็นสิ่ว ค่อยๆเจาะไปเจาะไปเจาะไป ไม่มีเลื่อย แน่นอน น่าจะใช้เหล็กเจาะ เจาะไปเรื่อยๆเพื่อทำให้หินออกได้เป็นก้อน โอ้กว่าจะได้แต่ละก้อนความพยายามของคนโบราณขนาดหนัก ก็ด้วย กลุ่มนี้ก็ด้วย พยายามซอยแกะสกัดเอาหิน อย่างนี้ที่เห็นเป็นหลุมสกัดเอาไปได้แล้วนะครับ ถามว่าแล้วข้างข้างข้างพื้นนั้นมันสกัดไปได้ยังไงเออผมก็งง หมายถึงข้างล่างอ่ะ มันเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อ ทำรอบว่างัดออกไปได้เลยเหรอ เขาสกัดเอาข้างล่างไปยังไง งง งงงงงง นี่ฮะร่องรอย การเอา หรือมันจะแตกออกจากกันบัวไปเลย เป็นไปได้เลย ร่องรอยการเอาหินทั้งนั้นครับ การเอาหิน เป็นหินทราย ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยเป็นร่องรอยการ สกัดเอาหิน ของสมัยก่อนเลย โอ้ความพยายามของคนสมัยก่อนดูดีครับ เพื่อจะนำหินไปสร้างปราสาทนะครับ เขาคงใช้ความพยายามอย่างมาก ต่างสมัยนี้ใช้ เครื่องจักรกล ตัดเจาะไปเลยครับ เนี่ย มียุงด้วย อันนี้เขาบอกว่าเป็นรอยเสือโคร่ง ผมว่าน่าจะเป็น คนที่มาเจาะทำหินนี่แหละครับ เจาะเจาะเล่นๆแต่ทำเป็นรูปแบบของรอยเสือโคร่ง ถ้าเสียเล็บไม่ขยุ่ม ได้หินขนาดนี้หรอก ผมว่าผมคำนวณว่าคนทำคนสมัยก่อนนั่นแหละ ที่เขาทำ นี่ครับร่องรอยการสกัดเอาหิน ถามว่าด้านข้างนี้สกัดลงไปได้ เออพอนึกภาพออกใช้สิ่วใช้เหล็กสกัดไป แต่ด้านล่าง งัดเอาแผ่นออกไปได้ยังไงงง งงหลายครับ เป็นการนำหิน ก้อนขนาดใหญ่เพื่อไปใช้ ก้อนเล็กก้อนน้อยบางก้อนนั้นก็คือ หินที่ตัดออกไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ขนย้าย เนี่ยที่กองกองทั้งนั้นเลย หินที่ยังไม่ได้ขนย้าย ย้ายออกไปอย่างเช่น ก้อนนี้ครับก็คือหินที่ตัดออกมาแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ขนย้ายไป เนี่ยหรือมีการแตกไม่ได้มาตรฐาน ที่จะเอาอะไรประมาณนั้น นี่ครับมันเป็นมันเป็นแผ่นแผ่นแบบนี้เลยหรือ ที่เขาตัดเนี่ย เขาตัดได้เป็นก้อนนะ ที่ก้อนวางวางวางนี้คือการตัดสกัดออกมาแล้วแต่ลำเลียงออกไป ยังไม่ได้อะไรประมาณนั้น ยังอยู่เลย นี่นะครับเมื่อสักครู่หินก้อนที่ผ่านมาเขาบอกว่าเป็นร่องรอยเสือไม่ใช่อ่ะ เนี่ย เป็นร่องรอย การที่จะ วางแบบเพื่อจะสกัดเอาก้อนหินนะฮะดูดูฮะ เนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าสกัดลงเอาเป็นก้อนก้อนได้แต่ข้างล่าง เขาทำยังไงถึงให้มันแตกออกจากกันหินก้อนใหญ่ๆหรือเขาใช้วิธีงัดเอาเหรอ งัดมันจะแตกเหรอ ในเมื่อหินมันติดกันอยู่แล้ว นี่ครับ พอเขาแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้เลยหิน หรือบางบางบางก้อนบางสปีชีส์ พอสกัดได้แล้วมันข้างล่างมันเป็นแผ่น มันติดกันออกมาอย่างนี้ ดูครับ ข้างบนนี้เป็นลานนะฮะ นี่ครับ บางก้อนเนี่ยสกัดออกมาได้แล้ว อย่างนี้ก็สกัดออกมาเป็นแผ่นได้แล้วด้วย เหลือแต่การนำขนส่งทั้งหมดเลยที่วาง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 เป็นหินที่สกัดออกมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ขนส่งลำเลียง ทั้งหมดนี้เป็นที่ ผลิตหินถลุงเอาหินของคนโบราณเพื่อ จะนำไปสร้างปราสาทนะครับตรงนี้เขาบอกว่าซอยถี่นี่คือ เนี่ยอย่างหินก้อนนี้ ความหมายของซอยถี่นี่คือ นะเดี๋ยวดูนะครับ ว่าซอยถี่คือยังไง เนี่ยหินที่เขาออกมา เป็นก้อนเป็นก้อนแล้ว ครับจะเป็นประมาณอย่างนี้เลย เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะ ที่ผมยืนอยู่นี่คือวัดหินตัดครับ เป็นแหล่ง วัตถุดิบ การตัดหินเพื่อไปสร้างเขาสันนิษฐานว่า ปราสาทพนมรุ้ง กับปราสาทเมืองต่ำใช้หินจากที่นี่ฮะ จากที่นี่ไปปราสาท พนมรุ้งก็สามสิบเจ็ดกิโลเหมือนกันการลำเลียงคิดดูเอาว่าจะยากขนาดไหน นะฮะของคนคนโบราณ นี่ก็คือการพยายามตัดหิน แยกหินเขา หินเนี่ย ต้องใช้อะไรเจาะสมัยก่อนสิ่ว บ้านเราสมัยผมเรียกสิ่วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขาเรียกอะไรดูครับ ดูความพยายามของเขา นี่เครื่องมือไม่ทันสมัยกว่าจะได้หินแต่ละก้อน ก้อนก็ใหญ่ กว่าจะหามไปได้เพื่อไปทำปราสาทให้เราได้ชมทุกวันนี้เขายากลำบากขนาดไหน นี่ก็พยายาม ตัดรอยหิน แล้วก็มีคน มาเขียนคำว่าเย็นดีหรืออะไรประมาณนี้แหละยินดีหรืออะไรประมาณนี้ ตามหลังนี่ก็คือ ร่องรอยการเจาะสกัด เอาหินของสมัยก่อนนะครับอันนี้มีการตัดไปแล้ว เนี่ยบางก้อนที่วางนี้ก็มีการตัดไปแล้ว เพื่อนำหินไปสร้างปราสาท แหล่งหินตัดก็คงมีไปอีกเยอะอยู่ครับ จนเข้ามา สวนยางของชาวบ้านนะ ก็ยังมีร่องรอยการตัดหิน ของคนโบราณเพื่อจะนำไปสร้างปราสาทนะครับ อยู่ภายในบริเวณวัดหินตัดนี้เอง ก็ ที่มาของวัตถุดิบ ที่นำไปสร้าง ปราสาท นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปถึง จุดนั้นอีกนิดหนึ่งแล้วก็จะกลับนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแหล่ง ผลิตถลุงหิน เพื่อนำหินหินทรายที่เราเห็น เพื่อนำไปสร้างปราสาท ขอมแบบโบราณร่องรอยการสกัดหิน ทั้งสกัดแล้วทั้งเอาไปไม่ได้ก็ยังเห็น วางกันเป็นทิวแถวอยู่ครับ ที่วัดหินตัดแห่งนี้ที่อำเภอบ้านกวดนะครับตรงนี้ ก็เป็นบริเวณกว้างอะ ถ้าเป็นสมัยใหม่ก็คงเป็น โรงงานอุตสาหกรรม ของการถลุงวัตถุดิบเพื่อไป สร้าง ปราสาท เดินไปก็คงมากไม่มีที่สุดก็จะขอเดินแค่ที่เขาทำไว้นี้ครับ ก็มีร่องรอยการ ถลุงเอาหินสกัดเอาหินนะครับ นี่ครับ เพื่อนำไปสร้างปราสาท ร่องรอยการขุดเจาะเอาหินครับดูความพยายามของคนโบราณ ที่จะสกัดเอาหินเพื่อไปสร้างปราสาท ของโบราณที่เราตามดูทุกวันนี้แหละ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของแหล่งแหล่ง วัตถุดิบที่นำเอาไปทำเสาคานหลังคา ของปราสาทครับ ของสมัยก่อน ก็เป็น แหล่งรวมของหิน หินก้อนใหญ่ๆขนาดนี้ ความพยายามของคนโบราณ ก็พยายามที่จะสกัดครับ เพื่อเอาไปสร้างปราสาทเนี่ยร่องรอยที่เห็นนี่ใช่เลยครับ แล้วก็อย่างเงี้ย สกัดออกไปแล้วเป็นแผ่นนะฮะ นี่ครับ ความพยายามในการสร้างปราสาทขอมให้เราดูทุกวันนี้ ยิ่งใหญ่ขนาดไหน กับความมานะความอดทนของคนสมัยก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นหลุมธรรมชาตินะครับ เขาบอกว่าหลุมล้านปี <laughs> แต่เขาก็เรียกไปตามนั้นแหละ ผมก็ไม่แน่หลุมแบบนี้ อาจจะมีคนเสียชีวิตใส่แล้วด้วยก็ได้ครับ ครับ ก็เป็นหลุมจากเกิดธรรมชาตินะ นี่ก็เป็นหินที่เขาตัดออกมาครับ เป็นการพยายามนำหินจากภูเขาเพื่อลงไปสร้างปราสาทนะ หินบางส่วนก็ตัดออกมาได้แล้วด้วยครับเนี่ย แต่ไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ได้ลำเลียงลงไปไม่แน่ใจ เพื่อนำไปสร้างปราสาท ให้ดูหินก้อนนี้เกิดจากธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์โบราณ เป็นหินที่โดนตัดออกมาหรือหินธรรมชาติ เพราะที่นี่คือแหล่งผลิตหินเพื่อนำไปสร้างปราสาทขอมแบบโบราณครับ นี่ครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหินนี้ก็ก้อนใหญ่พอสมควร นี่ครับมีการสกัดเอาหิน เนี่ยสกัดไปได้แล้วด้วยบางบางส่วนข้างบนก็เหลือร่องรอยการสกัดเนี่ย หินสกัดไปได้แล้วด้วย ก้อนนี้แตกออกมาก็น่าจะเป็นส่วนประกอบของหินก้อนนี้ด้วยฮะ การตัดเอาหินเพื่อจะไปสร้างปราสาทเขาสร้างอีหยังเขาใช้อะไรตัดล่ะพี่น้อง ไม่เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้ร่องรอยการพยายามที่จะสกัดเอาหิน เพื่อจะเอาหินก้อนใหญ่ก้อนเล็กก้อนน้อย เพื่อไปสร้างปราสาทขอมครับ เห็นหินก้อนนั้นไหมครับ ร่องรอยการเจาะเป็นรูปยาวเป็นแผ่นนั่นก็หมายความว่าจะเกาะเจาะเอาหินได้หลายก้อนนะเพื่อจะกลับไปนำไปสร้างปราสาทเนี่ย